สองศูนย์แปดว้าห้าศูนย์แปดถึกแล้วบังฮัด
ไปเนี่ย
นี่ไง อุ้ยสามใบ
สิบสามใบ
สามใบ
สามเก้าหนึ่ง
หนึ่ง เก้า
เอ๊ะเถือกเอ๊ะ
เก้าหนึ่งเก้าโอ้ยบักเพี้ยนถือมา
มักอยู่ที่สิบสามน่ะเลขเขามาหนึ่ง
เออ
เลขเขามาสาม
มันก็บ่มีแล้วหนึ่งสาม
มันคนบ่อยากซื้อนะเลขสิบสาม
ท้ายสามตัว
ซ้ำกันก็เลขสิบคน
ใช้ทหารมาสามมาหนึ่ง
ของผมมาเจ็ดของผมน่ะ
หนึ่งสามเจ็ดออกบ้านเลขที่เฮา
ตัวครับผมครั้งสุดท้ายแล้ว
เลขท้ายสามตัวครั้งสุด
เราก็ซื้อเลขเที่ยใหญ่เราซื้อแต่สมัยหึงๆ
ท้าย อืมกับเพจพารวยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะนะคือเงียบๆคนไปใส่เบิดเนาะมื้อนี้
โอ้ศูนย์เลขท้ายเลขหน้าบ่มีฮอดศูนย์ตัวนี้
แล้ว ไปตีไก่ซุ่มเสี้ยนซุ่มหนึ่ง
อย่าว่าศูนย์มาอีกเด้อเลขนี่
ศูนย์กับหนึ่งมาก
เลขที่ออก
เลขที่ออก
ห้าศูนย์
ฮะ
ห้าศูนย์
แปด
ห้าศูนย์แปดโอ้
แปด ห้า
อ่าศูนย์
ศ
ห้าศู
แปดจะได้
ู
นย์
ก็ถือ
นย์แปด
แปด
อีก
ครับผม
เอ้าวันถือเลขท้ายสามตัวอยู่ว่ะอืม
ห้าศูนย์แปดครับ
ห้าศูนย์แปดเพราะว่าซื้อศูนย์แปดใช่ไหมนี่เพราะว่าซื้อลอตเตอรี่นะ
โอ้ยห้าศูนย์แปดเลย
แปดศูนย์แปดสองศูนย์แปดว้าห้าศูนย์แปดถึกแล้วบังฮัด
ไปเนี่ย
นี่ไง
แค่ใบใบเดียว
เออใบหนึ่งก่อนเนาะ
ห้าห้าศูนย์แปดใบหนึ่ง
ห้าศูนย์แปดเนี่ย
ห้าศูนย์แปดครับผมเนาะ
ห้าศูนย์แปด
ใบเดียวกัน
เพราะว่าซื้อแปดศูนย์เนาะอันนี้สองศูนย์แปดอันนี้
ใบเดียวก็ สี่พัน
สองศูนย์แปดนี่หนึ่งศูนย์แปด
หัดถือจักใบเราไป
นี่ว่าถืออยู่ครับผม
ไอ้ถือจักเทียนเนี่ยว่าหนึ่งสามเจ็ดก็ซื้อ ซื้อแปดศูนย์ศูนย์แปดแม่นเลขเที่ยที่แรกนะ
แม่ทีครับผมเนาะแม่ทีห้าศูนย์แปดครับผม
อันนี้หาศูนย์แปดอีกใบหนึ่งแล้ว
เออ
เอ๊ะแม่นบ่หรือ
แต่
เอาเบิ่งดู
ใบเก่า เอ๊ะสองใบสองใบแล้วสองใบแล้ว
สองใบแล้ว
เออ
อุ้ยสามใบ
สามใบ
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 สามใบวะแม่
เออสามใบ
สามใบห้าศูนย์แปดน่ะ
คือสามใบล่ะ
แม่น
อ๋อ
สามใบเอา
สามใบแล้วก็ดวงดีแต่ว่า
อ่าถือโอ้ดวงดีก้อนหมู
ซื้อศูนย์แปดแปดศูนย์เนาะ
ไม่โชคก้อนหมูแล้ว
อืม
อืมสามใบ
สามใบแล้วมีหลุนมีหลุน
คือเลขท้ายสามใบอ่ะ
เลขท้ายสามตัวเอ้ามาครับผมมาแล้วครับ
ห้าศูนย์แปด
เอา
มาแล้วครับ เลขท้ายสองตัวครับผม
หลุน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 
แม่คือ
คือห้าศูนย์แปด
เลขท้ายครับผมเนาะสามตัวห้าศูนย์แปดครับผมสามใบ
สามใบแล้ว
สาธุเด้
สามใบแล้ว
อปู่ย่าเอ้ย
เอาเขา
ขอให้มาแปดสามเด้
ได้เฮ่แท้งวนี่
อ
เฮ่เฮ่เฮ่เตรียมตัวเฮ่รถงวนี่เตรียมตัวเฮ่ เอา
หามว่าแปดหาเด้อ
เฮ้
ยังเบิ่งมาทางเบิดเนาะค่ะ
เจ็ดก่อนเจ็ดขึ้นมา
ห้า
ฮะ
แปดแล้ว
ห้าแปดเอ
ห้าแปดโอ้
หาแปด
้ย
ย
อีหลีตัวนั้น
ถือกอยู่ถือกอยู่
ป้าหลายไปไหน
อาหาแปดคอยบ่มัก
ถือกอยู่ห้าแปดถือกอยู่
ฮะ แม่ไม่ได้ซื้อ
ถือกถือกถือกห้าแปด
คือ
หลายไปไหน
ถือกอยู่
บอกใส่เลขกันเขาคัก
แม่
ฮะ
ของปูซีศูนย์หนึ่งห้าแปดแต่วงกลมไม่พร้อมเลย
เอาคือว่าบอก
ก็บอกใส่ลงคลิปอยู่เมีย
ว่าวงกลมห้าแปด
โอ้ย ปูสี่ศูนย์วงกลมให้
วงกลมเลยห้าแปดปูศูนย์เลย
โอ้ยบ่ได้บอกเนาะ
แมนของปูซี
พัด
นี่มีแต่หาเก้า
ศูนย์น่ะ
ปูสี่ศูนย์ดังล่ะ
เอาเอาเบิ่ง เอาเบิ่งลอตเตอรี่ก่อนน่าจะบ่มีเนาะ
แมน ปูซีศูนย์ห้าแปดตัวเดียวได้ลางเลยประตู
บาด
เออ
ห้าแปดล้านซ้ำ
วงกลมพร้อมตัวเดียวเลยห้า
บอก
วงกลมให้ตัวเดียว
แปดแม่นครับผม
เออ
มีแต่หา เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งลอตเตอรี่ก่อน
เอาครับผมถือแล้วครับผมห้าแปดครับผมเนาะ
อ่ะ
เลขห้าแปดก็
เออ
เพราะว่าผมสื่อ
บ่มักเลย
เอาคือบ่บอกบ่ได้เบิ่งนี่นี่
น้ำปูซีศูนย์ครับผม
ขาย
ได้ได้แค่ตัวละ
แต่ มีแต่เก้าหาหาเก้าหลาย
ได้อะไรโตโตเป็นแสนหนึ่งครับแสนหนึ่ง
โอ้
บาดมาหาได้แสนหนึ่ง
ดวง ดวงดีใช่ไหม
มีแต่เก้าหาพุ่นน่ะหลาย
ครับผม
ถ้าประหัดได้เป็นแสนหรอบ่
สั่น
ได้เป็นแสน
บ่ว่าเลขสิ
แมน
แล้วเนาะ
มาแปดหา
ได้ล่างอุ่นใจแล้วล่างแล้วอุ่นใจแล้ว
บาดหาเก้าเต็มหนึงนี่เห็นบ่นี่นะ
อาเลขห้าแปด อันอันคนวงกลมไปเลย
ถูกเพ่งเราก็ซื้อหกแปด
บาดหาเก้าบ่แม่นน้อยๆเด้
เรียกล่างเรา หาแปดหกแปด
หาเก้าบ่แม่นน้อยๆนี่นี่นี่
ห้าแปดเนี่ยปูเนี่ยก็ถือ
ซื้ออยู่
หาแปดบ่มีเลย
ได้ผู้วันนะว่าผู้วัน
ฮะ
ปูถือได้ปูก็ปูเจ็ดสองบ่มีบ่
มีแต่หกแปด อุ้ยสูแล้ว
นี่
เออมีมีมี
บ่บอกกูมีแต่แปดหกนี่นะ
ปูเจ็ดสองห้าแปดห้าเจ็ดสามแปดสามเจ็ดมีมีมี
มีแต่หกแปดแปดหกนี่ อ่ามีแต่แปดหกนี่นะ
ปูเจ็ดสองถือ
ห้าแปดห้า
โอ้ยหาแปด
เออ
แปด
ปู
ข้างล่าง
ก็บ่ถือ
เจ็ดสองถือ
หาแปด
ปูเจ็ดสองปูสี่ศูนย์ถือสองปูแล้ว
ปา ด ปาดแปดหกหลาย
ห้าแปดแมนแมนครับผม
เฮ้ยเหรือบ่บอกเนาะ
ผู้เจ็ดสองอันผู้
โอ้ยเราวงกลมให้ผู้สี่ศูนย์นั่นห้าแปด
มีมี ปูเจ็ดสองก็ถือ
วิ่งบ่ได้วิ่งเลย
ปูเจ็ดสองกับหาแปดด้วยกัน
ไปวิ่ง ไปวิ่งสามหุ่นอันนี้สามเจ็ด
โอ้ ดังอีกแล้วนะสารามือแรงนี่
สองศูนย์แปดอยู่ไสล่ะไสล่ะไส
ฮ่า
นี่แล้วไอ้
อ๋อพหัสถือ
พาหัดนี่แล้ว มันถือคักเนาะ
ถือละแสนหนึ่งเหรอ
คือ แสนหนึ่ง
ได้แสนหนึงเหรอพี่
มีแต่หาเก้าเก้าหาเบิ่งดูล่ะ
แสนหนึ่งครับผม ผมถีบหาแปดนะครับเนาะ
อาพหัสถือ
เพราะว่าของผมในแม่ของผมเนี่ยของผมเนี่ยบนเนี่ยของผมน่ะ
แต่เก้าหา
แม่ของผมเนี่ยบนน่ะสองหาแปดของผมบนน่ะ
บ่ได้ซื้อจักบาทเลย
ผมไม่ซื้อล่างผมบนล่างผมไม่ซื้อน่ะ
บ่ได้ซื้อจักบาทเลย
โว้ย
ล่างคือยัง
หาแปด
บาทนี้เอาแปดไปติดกับตัวไหนอีกเนาะเอา
มีแต่หาเก้า
ฮะ
หาเนาะบาทนี้เนาะ
อืม
บ่ว่ามันสิมานำกันเด้
ป้าปูสี่ศูนย์วงกลม
เพราะว่าของผมกับผมของผมกับ
เอาตรงตรงล่าง
สองหาแปดบนนะครับผมเนาะถ้าจำกันได้
บ่ว่ามันสิ
แล้วก็ล่างผมเห็นเจ็ดสองเจ็ดสามแปดสองแปดสามครับผม
บ่ว่ามันสิมานำกัน มีแต่แปดหกหลายกับหาเก้าหลายในนี่นั่นเนี่ยมีแต่
เอาครับผมเดี๋ยวเราหนึ่งจริงๆครับผมเนาะ
เจ็ดอันนี้เจ็ดศูนย์โอ้ยเจ็ดศูนย์แปดกับหกศูนย์แปดตัวนี้หลายนะพอนี้ก็หกศูนย์แปด
ถ่ายจะเข้าครับผม ต้องคอยเห็นว่าสองหาแปดคอยนะ
โอ้ย
มา
มีแต่
สองหาแปด
ออก มาออกบอกหงทองอะมาออกบอกสองหาแปดตัวนี้ติ
มีแต่หกแปดเลขเส้นชัยยา
เนี่ยครับผมสองหาแปด
เลขเส้นชัยยาหกห้าหกแปดเอาถือเขาทันละสาม เออมีแต่หาเก้าอยู่ในนี่หลายค่ะหาเก้าในนี่ล่ะในนี่ก็มี
ที่เหี่ยวเขามองล่างเลยพูดไปเลย ไอ้ปูมันไอ้
เด้
แต่หา
ปูไม่เชื่อ
อได้เป็น
เก้า
ไอ้ปู
แสนแล้วเนาะ
เนาะ
ไอ้ปูเห็นว่าเขาบอกว่าซื้อหากันมึงมึง
พอวิไสไปเนาะ
ล่าง
ไปเห็นว่า
เฮ้ยก็บ่บอ
ซื้อไปซื้อ
จะซื้อหาเจ็ดที่ว่าจะขามตัวหนึง
กว่าเพิ่นวงไว้ให้หาแปด
ซื้อไปซื้อ
ว่าจะซื้อหาเจ็ดหา
ลงหาแปด
ซื้อยังไงมันอันเด้ออัน
เก้าเห็นว่า
บ่ได้เบิ่งคลิปไผ
โอ้ย อันนี้ผมมักหาแปด
มันเลขมันอันนี่หาแปด
เล่าตัวเจ็ด
ว่าเรื่องหนังว่าไอ้ปูเนี่ย
มันอัน
ลง
ไอ้บอกไอ้ปูซื้อเลขหาเจ็ดหา
อันมันตะโดนนี่เลขหาแปด
ซื้อยังไงตัวซื้อห้าศูนย์ห้าเจ็ดห้า
บ่
เออ
เก้า
บ่ว่ามันสิมานำกัน
มักเลขหาเนาะ
หาเจ็ดนั่นแหล้ว
อืมบ่ว่ามันสิมานำกัน
ไม่เคยปูว่าเสียไปว่าขามต้นนึงก่อนน่ะ
หาเก้ามันมาออกแต่ตัวที่แรกที่เฮาซื้อไว้
มีแต่หกแปดเห็นบ่นี่หกมีแต่แปดสองมีแต่
มักเลขไม่หาครับ
ออกเลขหา
แปดหกเออมีแต่ศูนย์แปดศูนย์แปดถ้าอยู่ตัวถึงหนาอันนี้หก
ผมเขาผมน่ะผมเขาเนี่ยผมเขาหา
หกศูนย์แปดเจ็ดศูนย์แปด แปดแปดศูนย์
งานสองหาแปดผมเจ้าบน
หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดหกเก้าสอง
แล้วของกูแค่สองกับเขา
ใครอยู่เจ้ายังก็ยังได้สองใบสามใบอยู่
เก้าสอง สามใบ
เอ้า
ก็สิได้
ได้สามใบ
สามแปด
ว่า
ล่างเลย
ต้น
ได้ค่าลอตเตอรี่ขึ้นอยู่ดอก
เนาะอันนี้หาเก้าหลายหาเก้าหลาย อันหาเก้าหรือหาแปดแปดโอ้หาแปดหรือแปดหาตัว
ห้าแปด
ฮะหาแปดบ่
อันนี้ อันนี้ของพ่อซักให้แปดหาบน
อันนี้หาเก้าหลายหลายเด้เก้าหาหาเก้าหลายหลายเด้
อันนี้ของพ่อซักให้แปดหาบน
เมื่อว่าเลขสิมาแปดนะ
ก็ซักเนี่ยข่อยบ่มีข่อย
นี่เด็
บ่มีข่อย
นี่แหละก็มักเลขยังไงก็ซื้อบ่ถือเพียเลยมักเลขไม่หา
ข้างล่างเพิ่นให้มาเจ็ดกับแปดข้างบนให้มาแปดกับเก้าแปดบนแปดล่าง เลขคุณกันละย่านั่นน่ะ
อันนี้เก่าอันนี้อันเก่าตัวนี้
ก็บ่คิดว่าคิดว่ามัน
มาแต่ใส่สันว่าหนึ่ง
เก่า
ไม่แห้ง
หนึ่งน่ะเลขเขาวิ่งวิ่งหนึ่งกับศูนย์เลขวิ่งเขามา
ผู้สำนักสงฆ์บ่ได้ไปพวกนี้
ข้างล่าง วิ่งสามคนน่ะข้างล่างนะนะอืม
ของพ่อจิตจะให้ล่างเขาของพ่อจิตเขา
อืม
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 พ่อจิต
อืม
เขาตัวครับให้ล่าง
อ้าวจะรุ่นข้างบนบัดนี้ เลขหนาบ่ทันได้ตรวจได้อล่ะว่าสิบ่ถูกเลขหนานำอยู่บ่ ตัวใดแล้วก็เลขหนาเป็นปะรวย
สองแปดเก้า
เลขหนา
เลขหนามึงดู
สองแปดเก้ากับอันแปดห้าเก้า
มาเพิ่นเบิ่งเนี่ย
สองแปดเก้า
แปดห้าเก้าตัวแรก
เอา นี่เลขนา
แปดห้าเก้า
เอามา
เลขนาเลขนา
มาลุ้นแปดหากันนะห้าแปดห้าเก้ากับสองแปดเก้าเนาะ
เออ
แปดห้าเก้ารุ่น
ติดเก้าหมด
นี่แปดห้าเก้า
จากอายุน้ำเจนดิ
ติดเก้าหมด
สองแปดเก้า
ห้าแปดไปบนออกล่าง
จะสองห้าศูนย์เฮ้ย
หนึ่งฮอดหนึ่งฮอดสี่เขาเอาจับไปเบิดเลยเรียกเรียกรักด้วยกับรักสิบยังว่าจับไม่ได้ให้สองโลก
สามตัวท้ายสี่หนึ่ง
เออเออ
รุ่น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 ข้างหน้า
สาม
ผู้ทุ่งฝนกับเขา
ห้าศูนย์แปด
เก้า
ผู้ทุ่งฝนกับเขาตรง
รุ่นข้างหน้าล่อโอ้ยข้างหน้ารุ่นข้างหน้ารอ
เต็มเลยกับมี
แปดห้าเก้าเนาะ แปดห้าเก้ากับสองแปดเก้าโอ้ยบ่ไก่
ผู้สมดี
บ่ไก่เลย
ผู้สมดี
แต่หาแปดแปดบ่มีบ่มีเลยนานี่
เอาแปดเพื่อเอาหาเนาะไปขึ้นใส่บนเนาะหาสู
ไม่มี ถึกสามโตได้จากพันละ
สามตัว
ได้จากพันละ
สี่พัน
สามตัวใบละสี่พัน
หนึ่งสอง
ไว้เลยสี่พัน
ใบละสี่พันได้ได้หมื่นสองได้หมื่นสองโอ้ย
หมื่นสอง
ไม่ได้ซื้อเรียกซื้อซ้ำได้เลยมิแต่หลักหน่วยกับหลักสิบอีนำกัน
เอาถือสามตัวบนเด้อ สามตัวบนไป
นี่ครับผมปูสี่ศูนย์
โอ้ยบ่ได้ไปเอาบ่บอกว่าเราว่องไห้
นี่ นี่ครับเพิ่นว่องให้ห้าแปด
ตัวนี้เนาะบ่ได้เบิ่งแหม
ตัวเดียวเลยครับผม
โอ้ยเนาะ
ครับ นี่คือปูสี่ศูนย์นะครับผม
บ่ได้เบิ่งคลิปผู้ใดเนาะ
แล้วก็ อันนี้
คันแม่นเบิ่งคลิปเล่านี่สิรู้เด้
นี่ครับ ของปูเจ็ดสอง
อ๋อ
นะครับ ตามกันต่อนะครับผม
โอ้ย
แล้วอันนี้ก็ของปูสำนักสงฆ์ให้สองแปดหาสองหาแปดนี่ครับผม
ใช่ล่ะ พูดน่ะ โอ้ยยามบ่ตามนั่นน่ะถูกเบิด
นี่ครับผม แล้วก็ของคุณแยกกล่องนะครับ
แต่ยายกล่อง
ตรงๆเลย
แต่ล่ะบ่เล่าถูกบ่หลายอยู่บ่
นี่ โอ้ยผมว่าผมเพิ่นน่าจะถือหลายเพิ่นว่าหาแปดนี่ได้ทั้งบนทั้งล่างเพิ่นว่า
58 โอ้ นี่คลิปเพิ่นบ่
ครับผมคิดเพิ่นที่ผมลงไป้
โอ ย
นะครับ ผม
เอาท่านผู้ชมถูกถูก
นะ นะครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้านี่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 โอ้ยไปอยู่ไสแม่
เอาก็เพิ่งจะมาฮอด
เฮ้ยเนาะ
เอาเสื้อถือเบิดเนี่ยนะ
นึกว่ามันบ่ทันได้มา แม่นึกว่ามันของแม่เฮ่ที่แท้ของมึงกับพ่อมึง
เออแล้วจะไม่ได้ซื้อสบอก
ของมึงกับพ่อมึง
ถือไลฟ์มาไหนเจ๊
บ่เอิ่นโจ้บ่ได้เอาให้
อ๋อถึงด้วย
มีอยู่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ยได้อยู่
นี่
เอาขี่มาจาก
เต็มเต็มๆนี่เต็มเต็มๆนี่
ถูกอยู่
โมเมนข่อยฝันว่ารถขี่ขึ้นนอนบานนี้ไปกลับมาจากกันวัดกุฎไฮว่าเราคนหัวลุก
นี่
ถูกเบิด
ตกลงมาใส่เหล็กข่อยได้บอก
ถูกเบิดเฮียนกัน
เลขสิบอกรถอยู่บ่เฮาบ่เนี่ยนสายฟ้าว่าท่าน
เอ้า เอ้าบ่
นั่นแหละครับ
หนึ่งเก้านี่ปู
ปาดมันบ่ออกงวดนี้เนาะ
ปูกับมาสี่ขี่ไปหนาวัดกุฎไฮนี่ละนี่ละอีหยังสิบเอ็ดพันละสิบเอ็ดอีหยังมันมันบ่ออกน้ำกันดอกครับว่า
นี่ไหมมัน
ขี่ออกมาแล้วมาตกใส่หัน
มันถือตัวนี่ไหมนี่มันถือตัวนี้นี่
เออ
มันถือตัวนี่ไหมมันบ่ซักให้ยังสิไหมถ้ามันซักให้
เดือนสกาวถูก
ยังสินะ
ร้อยหนึ่งร้อยคนหนึ่งบ่
ไอ้ฟ้า เออเอ
ของผู้ใดอยู่นี่นี่นี่
โอ้
อ
นี่นี่
ได้หลายแสนตัวนี่
นี่เดใบมัน
บินมา
เดือนตะกาวได้หลายแสนนะครับผม
นี่เดใบมัน
เอาเฮาบ่แม่นเฮาซื้อกันนั่นบัดเฮียนเนี่ยเจ้าบ่ได้ซะบ่
อืม
หนึ่งหกเก้า
ได้อยู่หนึ่งเก้าแต่ว่าสามตัวบ่ได้เขามันคือว่าเอาให้กู
เอา เอา
พอมึงได้หกสิบคูณสี่สิบหนึ่ง
อะไรครับ
นะครับผม
อืม
ไอ้เฮ้ยนี่นี่บอกเปียวหันบอกสิบเก้าไอ้บักในคลิปเด้อเฮาไปนี่เฮาไปยังก่อนเนี่ย
ฮะ ฮะ เนี่ย บ่ อืม
ท่านบอกสิบเก้าเพิ่นให้คลิปน่ะไปเบิ่งต้องเรื่องเรื่องไอ้คลิปเอาเปียวบอกสิบเก้าใช่ไหม
วันนี้มันมันมันเป็น
เออ